เคสของ RS เนี่ยหลักๆจริงๆแล้วเนี่ยพี่คิดว่าต้องดู valuation เหมือนกันนะครับสินทรัพย์ไม่มีตัวตนเกือบ 4,000 ล้าน เยอะมาก ซึ่งพวกนี้ศูนย์ได้ง่ายๆเลย เพราะมันไม่มีตัวตน แต่ตัวเลขนี้พี่ว่ามันเยอะมากผิดสังเกต มันลองดูกันสักคร่าวๆดีกว่า พี่ก็เปิดดาวน์โหลดงบมาตอนงบสิ้นปีนะครับ โดยธรรมชาติในงบสิ้นปีปี 66 มันจะเป็นงบที่มีความละเอียดสูงที่สุดแล้วนะครับ ก็เลยเอางบสิ้นปีมาดู ไม่ได้เอางบล่าสุดไตรมาส 3มาดูนะครับ ต้องลองดูก่อนว่าเขาจะมีการ break down ให้เราดูไหมนะครับว่ามันคืออะไรเท่าไหร่บ้าง ต้องดูสุทธินะครับ มันก็คือตัวผลิตละครนี่แหละที่เยอะอะ900 ล้านนะครับ แล้วก็เพลงเหลือนิดหน่อยแล้วนะ เหลือแค่23 ล้านเอง สิ่งที่พี่แปลกใจก็คือตัวโปรแกรมคอมพิวเตอร์เยอะนะ 400 ล้านเนี่ย อันนี้ถือว่าเยอะกว่าที่คิดนะครับ รวมไปเสร็จแล้ว 2,700 แต่ว่าอันนี้คือตอนสิ้นปี 66 ตอนนี้ล่าสุดมันขึ้นมาเป็น 3,400 แล้ว ก็อาจจะเพิ่มจากส่วนใดส่วนหนึ่งก็แล้วแต่นะครับ เราต้อง break down ไปดูว่ามันคืออะไร เพื่อให้เรารู้ว่ามันมีความเสี่ยงและกลายเป็นรายจ่ายมากน้อยแค่ไหน อย่างที่บอกมันคือระเบิดเวลาก้อนย่อมๆอ่ะ แต่ก็เข้าใจได้เพราะมันก็เป็นธรรมชาติธุรกิจในการลงทุนเนี่ยจริงๆแล้วประเด็นเรื่องสินทรัพย์ไม่มีตัวตนเนี่ยจริงๆแล้วมุมมองพี่พี่คิดว่ามันก็เสี่ยงอ่ะอาจจะกลายเป็นรายจ่ายได้ถ้าในกรณีที่หนังมันไม่ success ละครไม่ success หรือเพลงไม่ปังอะไรเงี้ยมันจะตีกลับมาเป็นรายจ่ายตอนท้าย